กรมการขนส่งทางบก ร่วมกับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เสนอ เหตุเกิดบนถนน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เรายังคงพบอุบัติเหตุทางถนนจำนวนไม่น้อย ที่เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ซึ่งหากมีการควบคุมเพื่อลดอัตราเสี่ยงของอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลต่อไป ความสูญเสียเหล่านี้คงลดน้อยลง
จากรายงานการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2557 เกิดอุบัติเหตุจากรถโดยสารสาธารณะจำนวน 19 คัน เพิ่มขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปี 2556 จำนวน 1 คัน เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงกลางวัน 11 คัน และกลางคืน 8 คัน ในจำนวนนี้เป็นรถโดยสารประจำทาง 14 คัน รถโดยสารไม่ประจำทาง 5 คัน โดยสาเหตุของอุบัติเหตุจากรถประจำทาง เกิดจากความประมาทของคนขับ 4 ราย คือหลับใน 3 ราย และหลุดโค้ง 1 ราย เกิดจากความบกพร่องของตัวรถ 1 ราย คือคันส่งหลุด จากสภาพถนนและสิ่งแวดล้อม 4 ราย คือฝนตกถนนลื่น และจากความประมาทของคู่กรณีอีก 5 ราย ส่วนอุบัติเหตุจากรถโดยสารไม่ประจำทางทั้ง 5 ราย เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่ คือหลับใน 2 ราย ขับเร็ว 2 ราย และขับตามหลังกระชั้นชิดอีก 1 ราย รวมมีผู้บาดเจ็บทั้งสิ้น 286 ราย และมีผู้เสียชีวิต 5 ราย นอกจากนี้ยังพบว่าผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ในการใช้บริการรถสาธารณะนะครับ ท่านควรจะต้องเลือกใช้บริการรถสาธารณะที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อคุ้มครองสิทธิและผลประโยชน์ของท่านให้เป็นไปตามกฎหมาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งในการโดยสารรถสาธารณะ เพื่อพิทักษ์สิทธิและผลประโยชน์ของท่าน หากพบเห็นผู้ขับขี่รถสาธารณะ ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด บรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ และไม่มีการติดตั้งเข็มขัดนิรภัย ขอท่านโปรดหมุนโทรศัพท์ 1584 แจ้งกรมการขนส่งทางบก ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ทั้งนี้เพื่อควบคุมให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง กรมการขนส่งทางบกระบุว่า หากพบผู้ประกอบการละเลยในการเข้มงวดตรวจสอบผู้โดยสารให้คาดเข็มขัดนิรภัย ผู้ประกอบการจะมีความผิด โทษปรับสูงสุด 50,000 บาท
ในปัจจุบันรถโดยสารสาธารณะมีความจำเป็นต่อการเดินทางของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะจะต้องมีความพร้อมในการให้บริการและมีมาตรฐานความปลอดภัยทั้งด้านตัวคนขับและตัวรถ ซึ่งก่อนหน้านี้กรมการขนส่งทางบกได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงภายใต้โครงการความร่วมมือภาครัฐและเอกชนด้านความปลอดภัยในการขนส่งด้วยรถโดยสารทั้งที่ประจำทางและไม่ประจำทางให้ปฏิบัติตามบัญญัติ 10 ประการเพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและทำให้เกิดความสะดวกปลอดภัยและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ใช้บริการครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่รายเดียว แต่เราจะทำอย่างไร ทุกวิถีทางที่จะลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุลงให้ได้นะครับถ้าเราลดปัจจัยเสี่ยงของอุบัติเหตุลดลงมากเท่าไหร่อุบัติเหตุก็จะลดน้อยลงเท่านั้นนะครับ
การรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยผู้ประกอบการใส่ใจและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด พนักงานขับรถมีความระมัดระวังในการขับขี่ และผู้ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจร การสัญจรบนถนนก็จะปลอดภัยครับ สวัสดีครับ
สัญจรปลอดภัยทุกทิศทั่วไทยใส่ใจวินัยการขับขี่ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก